สวัสดี NYLON TV THAILAND ค่ะ จูนพัชชา พูนพิริยะจาก Mary is Happy Mary is Happy ค่ะ ตอนนี้อยู่ศิลปกรรมจุฬาค่ะ เรียนแฟชั่นดีไซน์ที่เลิกเลือกเรียนเพราะว่ามีตอนติวอะค่ะ ก็ติวเกี่ยวกับแฟชั่น เพราะว่าตอนติวแฟชั่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้น skill drawing มากเท่าแบบเรียนกราฟิกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีทั้ง drawing ผสมกับการที่เราได้ออกแบบเองได้คิดเองว่าแบบ inspiration เรามาจากอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนได้ใช้ไอเดียเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่าสนใจอะค่ะ น่าเข้าจะได้แบบโชว์ทั้งไอเดียทั้งได้วาดรูปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มึนๆงงๆค่ะ เพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะได้อะไรเงี้ย คิดคิดแม้กระทั่งว่าแบบไปขำๆแล้วกันไปแบบกินอาหารทะเลเพราะจัดที่พัทยาอะไรเงี้ยค่ะคุยกับทีมงานด้วยแบบว่าคงไม่ไม่ได้หรอกก็ไปแบบชิลๆแต่ปรากฏพอได้ก็ดีใจค่ะ ดีใจแทน Pop Picture ดีใจแทนป้าแม่ค่ะ ก็หนูทำรวมๆก็ทำกราฟิกอะค่ะทำปกทำกราฟิกดูภาพรวมเหมือนเป็นกึ่งกึ่ง art di อะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ช่วยกันหลายๆคน แล้วก็พอไม่คิดว่าจะชนะนะเหมือนเราอยู่หนูอยู่ปีหนึ่งทั้งกลุ่มเลยอะค่ะแล้วก็ทีมอื่นเขาจะมีแบบคนที่ผ่านประสบการณ์ทั้งงานประกวดแบบถ่ายรูปจริงในสตูมาแล้วทั้งนั้นอะไรเงี้ยจริงๆครั้งแรกที่ประกวดไนลอนนี่เป็นครั้งแรกที่ถ่ายในสตู <laughs> แล้วก็ทุกคนงงมากอะไรเงี้ยแต่พอชนะได้ก็ดีใจอะค่ะ
Constantly dead, we're imperfect and cannot be good. Tired of waiting around for you to intervene. Tired of wishing that you even knew what I mean.